สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับ หลายๆ คนเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าจะเลือก Hardware Wallet ยี่ห้อไหนดี และยี่ห้อไหนหรือแบบไหนล่ะ เหมาะกับคุณ ทีนี้นะครับผมได้มีนะครับตัวเลือกมาให้ทั้งหมด 2 ตัวเลือกนะ ซึ่งแบบแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Ledger Nano X นะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นเก็บเหรียญเน้นเก็บเหรียญจริง ๆ เลย เพราะเนื่องจาก Ledger Nano X ตัวนี้ครับรองรับการเก็บเหรียญเนี่ยเยอะแยะมากมาย เพิ่มความปลอดภัยใน Hardware Wallet ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับต่อไปนะครับ Trezor ตัวนี้คือ Trezor นะครับ Trezor ข้อพิเศษของ Trezor นะครับที่ Ledger ไม่มีคือเขาจะมี Passphrase นะครับตัวที่ 25 ปกตินะครับ Ledger เนี่ยจะมี Seed Phrase แค่ 24 ตัว แต่ Trezor ตัวนี้มี Seed Phrase 24 ตัว และจะมี Passphrase ขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเอาง่ายๆว่าเหมือนกับ Seed Phrase ตัวที่ 25 Seed Phrase ตัว 25 เขาเรียกว่า Passphrase ทีนี้นะครับไอ้ Passphrase ตัวเนี้ยนะครับ มันเอาไว้สำหรับเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้น ส่วนมาก Trezor เนี่ยเขาจะเอาไปใช้กับคนที่เก็บเหรียญเฉพาะ Bitcoin Ethereum อะไรต่างๆ พวกนี้อันนี้หลักๆจะเป็นแค่ 2 เหรียญเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญเล็กๆอีกนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะมาก แต่ว่าข้อพิเศษของมันคือ ส่วนมากคนที่จะเอามาซื้อมาใช้นะเขาจะเอามาเก็บตัวนี้ตัว Axie นะครับมันรองรับการใช้งานการสร้างกระเป๋า Ronin ของ Axie นะฮะก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการใช้ Trezor นะครับเอาไว้ใช้เก็บตัวเกม Axie แล้วก็เก็บเหรียญหลักๆ เฉพาะ Bitcoin กับ Ethereum นะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเก็บเหรียญที่มากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก XRP เหรียญ BNB หรือว่าต่างๆ แนะนำตัวนี้มากกว่า และข้อพิเศษของตัวนี้ที่มากกว่าตัวนี้ก็คือ สามารถนะครับ swap เหรียญได้นะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าเราถือ Bitcoin อยู่ เราต้องการแลกมาเป็น Ethereum ก็สามารถทำได้นะ Ledger ตัวนี้นะ สามารถ staking ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น USDT พวก stable coin ต่างๆ ตัวนี้จะรองรับการ staking ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า Trezor เนี่ยไม่สามารถทำได้ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ 7,000 ถึง 8,000 บาทเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาท ฉะนั้นก็คือว่าขึ้นอยู่กับการใช้งาน ก่อนที่เราจะเลือก Hardware Wallet เนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยเอาไปใช้งานลักษณะแบบไหน ถ้าคนที่จะเอาไปเก็บเหรียญอย่างเดียว เก็บ Asset อย่างเดียวเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าคือ Ledger เนี่ยสามารถเก็บเหรียญหรือว่ารองรับสกุลเงินเนี่ยได้เยอะมากๆเลย แต่ว่า Trezor เนี่ยจะรองรับได้น้อยกว่า ใครจะเอาไปเก็บอะไรหรือไปใช้งานอะไรต้องดูให้ดีสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ สามารถกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ หรือว่าคอนเทนต์ดีๆ ที่ผมจะเอามาให้ฟังนะฮะผมเราวันนี้นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ